Silent Hill นะคะก็จะจำหน่ายโดย Konami Digital Entertainment เป็นวิดีโอเกมแนวสยองขวัญเชิงจิตวิทยาค่ะ ตัวเกมเนี่ยจะใช้มุมมองบุคคลที่ 3 เป็นหลัก ผู้เล่นเนี่ยก็จะได้ผจญภัยไปพร้อมกับต่อสู้กับสัตว์ประหลาด แล้วก็ไขปริศนาต่างๆค่ะ แล้วตัวเกมเอกลักษณ์เนี่ยก็คือเขาจะใช้ไฟฉายแล้วก็วิทยุพกพาเป็นไอเทมเด่นของเกมค่ะ ไฟฉายเนี่ยก็จะใช้ส่องทางในความมืด ส่วนวิทยุนะคะจะส่งสัญญาณเตือนออกมาเมื่อมีศัตรูเข้ามาใกล้ๆนั่นเองค่ะ โลกของ Silent Hill เนี่ยจะมีด้วยกัน 3 ลักษณะค่ะ คือโลกปกติก็จะเป็นโลกแบบปกตินั่นเอง โลกแบบทับซ้อนก็คือตึกรามบ้านช่องเนี่ยจะมีความเหมือนโลกปกติ แต่จะมีหมอกหนาแล้วก็มีสัตว์ประหลาดออกมาเพ่นพ่านค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่น อาจจะมีประตูเพิ่มขึ้นมา มีชั้นเพิ่มขึ้นมาจากตึก แล้วก็สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือโลกมืดค่ะ โลกมืดหรือโลกแบบฝันร้ายนั่นเอง โลกนี้เนี่ยก็จะมีแต่ความมืดมิดนะคะ ตึกรามบ้านช่องเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นสนิม มีรอยเลือดแล้วสัตว์ประหลาดเนี่ยก็ออกมาเพ่นพ่านนะคะ เป็นโลกที่ฝันร้ายที่แท้ทรูจริงๆค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่ารัฐเนี่ยจะมาสรุปเรื่องราวของ Silent Hill ทุกๆภาคนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ Silent Hill นะคะก็จะจำหน่ายโดย Konami Digital Entertainment เป็นวิดีโอเกมแนวสยองขวัญเชิงจิตวิทยาค่ะสำหรับเครื่องเล่น PlayStation แล้วก็พัฒนาโดยทีม Silent นะคะ ตัวเกมเนี่ยจะใช้มุมมองบุคคลที่ 3 เป็นหลัก ผู้เล่นเนี่ยก็จะได้ผจญภัยไปพร้อมกับต่อสู้กับสัตว์ประหลาด แล้วก็ไขปริศนาต่างๆค่ะ แล้วตัวเกมเอกลักษณ์เนี่ยก็คือเขาจะใช้ไฟฉายแล้วก็วิทยุพกพาเป็นไอเทมเด่นของเกมค่ะ ไฟฉายเนี่ยก็จะใช้ส่องทางในความมืด ส่วนวิทยุนะคะจะส่งสัญญาณเตือนออกมาเมื่อมีศัตรูเข้ามาใกล้ๆนั่นเองค่ะ โลกของ Silent Hill นะคะ เราจะมาอธิบายให้ฟังก่อนนะ คือโลกของ Silent Hill เนี่ยจะมีด้วยกัน 3 ลักษณะค่ะ คือโลกปกติก็จะเป็นโลกแบบปกตินั่นเอง โลกแบบทับซ้อนก็คือตึกรามบ้านช่องเนี่ยจะมีความเหมือนโลกปกติ แต่จะมีหมอกหนาแล้วก็มีสัตว์ประหลาดออกมาเพ่นพ่านค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่น อาจจะมีประตูเพิ่มขึ้นมา มีชั้นเพิ่มขึ้นมาจากตึก แล้วก็สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือโลกมืดค่ะ โลกมืดหรือโลกแบบฝันร้ายนั่นเอง โลกนี้เนี่ยก็จะมีแต่ความมืดมิดนะคะ ตึกรามบ้านช่องเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นสนิม มีรอยเลือดแล้วสัตว์ประหลาดเนี่ยก็ออกมาเพ่นพ่านนะคะ เป็นโลกที่ฝันร้ายที่แท้ทรูจริงๆค่ะ Silent Hill นะคะ เราจะมาพูดถึงภาค Origin กันก่อนค่ะ Silent Hill ภาค Origin นะคะ ก็คือลงเครื่อง PlayStation Portable หรือ PSP นั่นเอง ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2550 นะคะ แล้วก็ภายหลังเนี่ยเขาก็ไป port ลงเครื่อง PlayStation 2 ในเดือนมีนา 2551 ค่ะ เรื่องราวของ Silent Hill นะคะ ก็จะเริ่มที่ภาค Origin ก่อนค่ะ ตัวเอกเนี่ยชื่อ Travis Gary นะคะ เขาเป็นคนขับรถส่งของ เขาเนี่ยก็ตัดสินใจเลือกใช้เส้นทางผ่านเมือง Silent Hill ค่ะ ในระหว่างทางเนี่ยก็มีเด็กผู้หญิงเนี่ยได้ตัดหน้ารถเข้า แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเบรกแล้วก็ลงมาดูเด็กนะคะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จับพลัดจับผลูนะคะ เข้ามาเจอบ้านไฟไหม้หลังหนึ่ง ทราวิสเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยเด็กที่ไฟคลอกไว้นะคะ ออกมาได้จนสุดท้ายนะคะ เขาเนี่ยก็ได้เข้าไปพัวพันในเมือง Silent Hill กับลัทธิประหลาดนะคะ ที่จับเด็กที่ชื่อเอลิซาเนี่ยไปทำพิธีค่ะ จนสุดท้ายนะคะ เอลิซาเนี่ยก็นำทางพาทาวิสเนี่ยไปหาร่างต้นของนางจนเจอนะคะ แล้วทาวิสเนี่ยก็ทำลายพิธีกรรมแล้วก็ช่วยเอลิซาสำเร็จค่ะ เอลิซาเนี่ยก็เลยแบ่งพลังส่วนหนึ่งนะคะ ให้กลายเป็นเด็กทารก ให้ทาวิสเนี่ยพาออกไปจาก Silent Hill ทาวิสนะคะ เขาก็เลยพาเด็กทารกเนี่ยไปไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านั่นเองค่ะ ก็ระบบการต่อสู้เนี่ยผู้เล่นเนี่ยก็ยังสามารถใช้อาวุธได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนะคะ แต่ว่าเขามีเพิ่มขึ้นมาให้เลือกหลากหลาย เช่นแบบมีท่อนไม้ มีประแจเหล็ก แล้วก็มีการเสื่อมสภาพของอาวุธนะคะ แล้วก็มีอาวุธประเภทที่ใช้ครั้งเดียว แต่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้ เช่นแบบทีวีอย่างเงี้ย เครื่องทีวี เครื่องพิมพ์ดีดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีการเพิ่มระบบ Quick Time Event เข้ามาด้วยนะคะ ศัตรูบางตัวเนี่ยก็จะสามารถจับตัวผู้เล่นได้ เพื่อสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยต้องกดปุ่มเพื่อจะหลบหลีกนั่นเอง ต่อมานะคะก็จะเป็น Silent Hill ภาคแรกค่ะ Silent Hill ภาคแรกนะคะ วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 1999 บนเครื่อง PlayStation 1 นั่นเอง เป็นภาคแรกที่ออกมานะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในเรื่องของความน่ากลัวนะคะ แล้วก็ Silent Hill นะคะ ก็เป็นเกมแรกที่ทำระบบเสียงแบบแยกลำโพงสองข้างนะคะ ทำให้เพิ่มความน่ากลัวเข้าไปอีกนะคะ ด้วยซาวด์ค่ะ
Silent Hill.
ในภาคนี้นะคะเราจะได้เล่นเป็นชายที่ชื่อแฮร์รี่เมสันนะคะ ขับรถมากับลูกสาวที่ชื่อเชอเรลแล้วก็ประสบอุบัติเหตุในขณะขับรถ จนเขาเนี่ยเข้ามาติดอยู่ในเมือง Silent Hill นะคะแฮร์รี่เนี่ยก็เลยต้องตามหาลูกสาวที่หายไปค่ะ จนมารู้ที่หลังนะคะว่าที่จริงแล้วเด็กคนนี้เนี่ยก็คือร่างแบ่งของเอลิซาในภาค Origin นั่นเองนะคะ ที่แฮร์รี่เนี่ยเขามารับเลี้ยงไว้ พวกลัทธิลึกลับเนี่ยก็ได้ล่อลวงแฮร์รี่นะคะ ให้ตามหาเชอริลก็คือลูกสาวของเขาจนเจอ เพื่อจะเอาเชอริลเนี่ยกลับมารวมร่างกับเอลิซาเพื่อคืนชีพให้พระเจ้านั่นเอง ซึ่งลัทธิลึกลับเนี่ยก็ทำสำเร็จนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยแฮร์รี่เนี่ยก็สามารถเอาชนะบอสได้ เอลิซาเนี่ยก็ได้แบ่งร่างของเชอเรลนะคะกลับเป็นทารกให้แฮร์รี่ ให้แฮร์รี่เนี่ยเอาเด็กคนนี้ออกไปจาก Silent Hill แล้วก็ไปเลี้ยงค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Silent Hill 2 ค่ะ Silent Hill 2 นะคะวางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2001 บนเครื่อง PlayStation 2 ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะบนเครื่อง Xbox แล้วก็ PC ในชื่อ Silent Hill 2 Restless Dream ค่ะ ก็จะมีการเพิ่มส่วนของเนื้อเรื่องเสริมเข้ามา เนื้อหาของภาคนี้นะคะก็ได้รับการโหวตจากผู้เล่นว่าเป็นพล็อตเรื่องที่ดีที่สุดในเรื่องหนึ่งของวงการเกมเลยทีเดียวค่ะ
You promised you'd take me there again someday. James! To our special place. Silent Hill.
Silent Hill 2. Rated M for mature for PlayStation 2 from Konami.
ในเกมนะคะ Silent Hill 2 เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวโยงกับภาค Origin แล้วก็ภาค 1 เลยนะคะ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของคนคนใหม่ขึ้นมา เนื้อเรื่องนะคะกล่าวถึงชายที่ชื่อเจมส์ซันเดอร์แลนด์ที่ภรรยาของเขาเนี่ยได้เสียไปเมื่อ 3 ปีก่อนค่ะ แต่เขาเนี่ยกลับได้จดหมายจากภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ว่าภรรยาของเขาเนี่ยรออยู่ที่สถานที่พิเศษที่อยู่ในเมือง Silent Hill ที่เขาเคยมาด้วยกันค่ะ เจมส์เนี่ยก็เลยมาที่ Silent Hill นะคะ เพื่อที่จะตามหาภรรยาของเขาค่ะ และเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปพัวพันกับคนมากมายค่ะ จนสุดท้ายผู้เล่นเนี่ยจะได้เห็นถึง การกระทำ
I'm here for you, James.
ของเจมส์นะคะว่าจริงๆแล้วเจมส์นี่แหละเป็นคนฆ่าภรรยาของเขาเองค่ะ ภรรยาของเขาเนี่ยป่วย แล้วก็ความเห็นแก่ตัวของเขานะคะ ที่เขาเนี่ยไม่อยากที่จะดูแลภรรยาของตนเอง ตอนจบนะคะก็จะมีแบบสำคัญ2แบบก็คือแบบแรกเนี่ยเจมส์เนี่ยเขาจะสารภาพทุกอย่างกับภรรยาในสิ่งที่เขาทำลงไปนะคะ ภรรยาเนี่ยก็จะให้อภัยเขา แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยหลุดพ้นแล้วก็ออกมาจาก Silent Hill ค่ะ กับตอนจบอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือเจมส์เนี่ยบอกภรรยาว่าเขาเนี่ยรักภรรยามากก็คือหลอกนั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่ยอมสารภาพเรื่องความเห็นแก่ตัวของเขาจนภรรยาตายนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยตัวเขาเองค่ะ ก็รู้สึกผิดก็เลยขับรถลงแม่น้ำตายไปค่ะ
See? I'm real.
ต่อมาจะเป็น Silent Hill ภาค 3 ค่ะ Silent Hill ภาค 3 นะคะ วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2003 บนเครื่อง PlayStation 2 แล้วก็ PC ค่ะ
Turn on your light, and they'll see you. Make a sound, and they'll hear you. If you think it's scary being lost, just wait till you're found. Silent Hill 3, rated M for mature, from Konami.
เป็นภาคต่อจาก Silent Hill 1 นะ เราเนี่ยจะได้เล่นเป็นตัวเอกผู้หญิงที่ชื่อ Heather Mason นะคะ ที่เข้ามาพัวพันกับลัทธิลึกลับใน Silent Hill ค่ะจนสุดท้ายนะคะก็มารู้ว่าจริงๆแล้ว Heather เนี่ยก็คือเชอริลเด็กจากภาคหนึ่งที่โตขึ้นมานั่นเองค่ะ พวกลัทธิลึกลับนะคะก็ต้องการตัวเธอไปเพื่อให้กำเนิดพระเจ้า แต่สุดท้ายนะคะเฮเธอร์เนี่ยก็ได้ล้มล้างทุกอย่างแล้วก็แก้แค้นให้พ่อของเขาที่ตายไปด้วยค่ะ
When am I going to wake up?
ต่อมานะคะก็จะเป็นภาค Silent Hill 4 The Room ค่ะ Silent Hill 4 The Room นะคะวางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2004 บนเครื่อง PlayStation 2 Xbox แล้วก็ PC นะคะ
Silent Hill 4, The Room, rated M for mature. From Konami.
ภาคนี้นะคะถูกวางสถานที่ไว้ในเมืองเพื่อนบ้านของ Silent Hill เกี่ยวกับชายที่ชื่อเฮนรี่ ทาวสันนะคะ เขาเนี่ยอยู่ในห้องที่ถูกปิดตายแล้วก็ไม่สามารถที่จะออกไปได้ แล้วอยู่ดีๆในห้องน้ำเนี่ยก็มีโพรงขนาดใหญ่ เฮนรี่เนี่ยก็เลยลองมุดไปสำรวจนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าตัวของเขาเนี่ยได้ไปรับรู้แล้วก็เข้าไปพัวพันกับเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำพิธีบูชายัญคนจะให้ครบ 21 คนนะคะแต่สุดท้ายนะคะเฮนรี่เนี่ยก็หนีออกมาจากห้องนั้นได้ค่ะ ในภาคนี้นะคะก็แบบมีเสียงแตกออกเป็น2ฝ่ายนะคะ ก็มีทั้งดีบ้างหลอนบ้าง แล้วก็มีคนด่าค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากว่าตอนแรกผู้ทำเนี่ยเขาจะไม่ใช้ชื่อซีรีส์เกมเนี่ยว่าอยู่ในซีรีส์ Silent Hill พอตอนหลังเนี่ยเขาก็เอามามัดรวมแล้วก็ใส่ชื่อใน Silent Hill นะคะลงไปแล้วก็พยายามเชื่อมโยงเรื่องราวค่ะ ก็เลยทำให้มีเสียงวิจารณ์หนักนั่นเอง ภาคต่อมานะคะก็จะเป็นภาค Silent Hill Homecoming ค่ะ ภาคนี้นะคะทางโคนามิเนี่ยเขาได้เปลี่ยนทีมพัฒนาจากเดิมอะค่ะ เป็นทีม Siren เนี่ยมาเป็น Foundation 9 Entertainment แล้วก็ Double Helix Game นะคะ วางจำหน่ายครั้งแรกในเดือนกันยายนปี 2008 บนเครื่อง PlayStation 3 Xbox 360 แล้วก็ PC ค่ะ
He's gone. Everyone's gone.
Evil welcomes you back.
Don't worry, I'll find Joshua.
Silent Hill Homecoming.
ภาคนี้นะคะก็จะเพิ่มมีความเป็นแอคชั่นมากขึ้น มีการม้วนตัวหลบหลีก หาจังหวะการโจมตี เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะได้กล่าวถึงอเล็กเชฟเพิร์ดนะคะ นายทหารที่เพิ่งปลดประจำการ เขาเดินทางกลับมายังเมืองเชฟเพิร์ดนะคะ แล้วก็เมืองเขาเนี่ยมันก็เหมือนเมืองร้างเลย แล้วประชากรก็หายสาบสูญไปนะคะ เขาก็ได้ทราบว่าโจชัวเนี่ยน้องชายของเขาก็หายตัวไปด้วย เขาก็เลยออกตามหานะคะ ทำให้เขาเนี่ยได้ไปค้นพบลัทธิลึกลับที่เคยเกี่ยวข้องกับ Silent Hill ค่ะ รวมถึงผู้เล่นเองเนี่ยจะได้รู้เรื่องราวของเขานะคะ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเขาเนี่ยออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวชนะคะ และเขาเนี่ยก็ได้ฆ่าน้องชายตัวเองแบบไม่ได้ตั้งใจ จริงๆไม่ได้เป็นทหารอะไรเลยนะคะ อเล็กเนี่ยสุดท้ายก็ได้ขอโทษน้องชายในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปนะคะ กับศพของน้องแล้วก็หนีออกไปจากเมืองนั่นเองค่ะ ในภาคต่อมานะคะก็จะเป็น Silent Hill Shattered Memory ค่ะ มีการวางจำหน่ายบนเครื่อง Wii ในเดือนธันวาคมปี 2009 แล้วก็เปลี่ยนแปลงระบบการเล่นหลายอย่าง เช่นการตัดส่วนของการต่อสู้กับศัตรูออกไปหมดเลยนะคะ
I'm glad you came.
ทำให้เรา เนี่ยเล่นได้แค่เพียงวิ่งหนีแล้วก็หาไอเทมเท่านั้นค่ะ
Just turning up shows your commitment to the process. Good. I've read your notes.
เริ่มต้นนะคะเราจะได้เล่นเป็นแฮร์รี่เมนสัน
The other therapist didn't work out for you.
นะคะเป็น ตัวเอกจากภาคแรกที่ อยู่ดีๆก็ออกมาตา
I want you to know this will be different.
มหาลูกสาวนะคะ แล้วก็ไป เจอความทรงจำ
We take this at your pace.
ที่ แตกต่างกันไปค่ะ
We go back to the start.
จนสุดท้ายนะคะเราจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยแฮร์รี่เมนสันเนี่ยที่เราเล่นจริงๆอ่ะไม่มีตัวตนนะคะ
Understand what happened. Let's get started then.
แล้วเชอเรลเนี่ยก็โตแล้วนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยคิดถึงพ่อมากๆ และเขาเองเนี่ยก็คือตายไปแล้วเมื่อ 18 ปีก่อนค่ะ
Cheryl! I'm looking for my daughter.
ตัวละคร ที่เราเล่นมาทั้งเกมนั้นนะคะ ก็เป็นเพียงภาพที่ Silent Hill เนี่ยสร้างขึ้นมาจาก
What are you people doing in my house?
ความปรารถนาของเชอเรลเมนสัน
Cheryl is inside, isn't she?
เท่านั้น เองค่ะ
You're upsetting my wife. Why are you doing this to me? My daughter is in there! Please get off my property. Who are you?
I'm Dahlia.
ต่อมานะคะนั่นก็คือ Silent Hill Downpour ค่ะ พัฒนาโดยทีม Wata Game นะคะ มีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่อง PT Xbox 360 ในเดือนตุลาคม 2011 ค่ะ ตัวเกมนะคะจะมีความแตกต่างจาก ภาคที่ผ่านๆมานะคะ
Guess today's the big day, huh?
เช่น
Tell you the truth, I'm sort of sorry to see you go.
หมอกหนาๆก็ ไม่มีแล้วก็เปลี่ยนเป็นฝนตกแทน แล้วก็เพิ่มความเป็น Open World มาค่ะ เราเนี่ยจะได้เล่นเป็นเมอร์ฟี่ เพนิตันนะคะ นักโทษชายที่หลบหนีจากการขนส่งนักโทษ ในระหว่างที่รถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุค่ะ ตัวเกมก็จะดำเนินเรื่องไปในพื้นทางใต้ของเมือง Silent Hill นะคะ เขาเนี่ยได้เข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์สังหารผู้คุมรายหนึ่งนะ จนสุดท้ายนะคะในตอนจบเนี่ยจะมีความ จริงที่แตกต่างกันไปนะคะ ตามแต่ที่ผู้เล่นทำไว้ แต่ฉากจบจริงๆก็คือเมอร์ฟี่เนี่ยจะไว้ชีวิตแอน แล้วก็รู้ความจริงว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนฆ่าพ่อของแอนค่ะ แอนเนี่ยก็เลยปล่อยเมอร์ฟี่ให้หนีไปนั่นเอง ภาคต่อมานะคะ นั่นก็คือ Silent Hill Book of Memory ค่ะ เป็นเกมลงบนเครื่อง PS Vita เป็นมุมมองที่ 3 จากมุมมองมุมสูงนะคะ ภาคนี้เนี่ยจะแตกต่างออกไปจากภาคก่อนๆโดยสิ้นเชิงเลย เป็นเน้นการเล่นแบบ Co-op นะคะ 4 ผู้เล่นออกผจญภัยแก้ปริศนา แล้วก็ช่วยกันร่วมต่อสู้กับมอนสเตอร์จากในเกม Silent Hill โดยผู้เล่นนะคะจะมีการปรับแต่งตัวละคร เพศ สายที่เล่น เช่น การต่อสู้ระยะประชิด การต่อสู้ด้วยอาวุธระยะไกล หรือสายแก้ปริศนา เป็นการเน้นความสนุก Co-op มากกว่าความน่ากลัวค่ะ ก็ทำให้ภาคนี้นะคะ โดนกระแสวิจารณ์อย่างหนักสำหรับแฟนๆ Silent Hill ที่ชื่นชอบความน่ากลัวไปเลยนะคะ ก็มีคนบ่นเยอะมากเลยสำหรับภาคนี้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ นี่ก็คือเรื่องราวของ Silent Hill แบบสรุปสั้นๆให้ฟังง่ายๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่ารัฐก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ